สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะมิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
ครับแล้วก็พิสูซุปเปอร์โปรนะครับ
วันนี้เราจะพาชมนะคะ รถขายดีมาก ๆ เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเครื่องยนต์ใหม่ไฮบริดแล้วก็เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษล่าสุดเลยค่ะ
ก็คือ Xpander GT HEV นะครับ เป็นรุ่น Play นั่นเองนะครับ แล้วก็มาเป็นสีโหสวยมากๆเลยนะ เป็นสีเทากราไฟต์หลังคาดำนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสีนี้รุ่นนี้ราคารถก็อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ
โปรโมชั่นคันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมีสิทธิ์ครอบครัวมิตซูด้วย ก็ใช้เงินรับรถอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนสบาย ๆ นะ เพราะว่าได้ดอกเบี้ยต่ำมาก ๆ ผ่อน หก ปีนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทเท่านั้น เพราะว่าดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
โอ้โห แล้วก็ยังได้การตกแต่งนะครับ สวยจัดเต็มตามที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็ยังมีแพ็กเกจเช็คระยะฟรี ห้า ปี หนึ่งแสนกิโลจัดให้ไปด้วยเลยนะครับ
เดี๋ยวเราพาชมกันนะคะว่ารุ่นตกแต่งพิเศษ Play แล้วก็ของแถมที่เรามีให้มีอะไรกันบ้างค่ะ สำหรับการตกแต่งด้านหน้าของตัว จี ที Play นะคะ ตัวรถนี่ก็จะเป็นกระจังด้านหน้าสีดำเมทัลลิกแบบนี้ มีสัญลักษณ์ เอช อี วี เป็น emblem ตรงนี้ด้วย การตกแต่งพิเศษนะคะ ก็จะนี่เลยค่ะตัว C นะคะเขาก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกนะ แล้วก็ตัวไฟหน้าโคมเขาจะตกแต่งด้วยสีดำเข้มๆมาเลยค่ะ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ สามารถตั้ง auto ได้ ถ้าอยู่ที่มืดไฟจะติดเอง ถ้าอยู่ในที่สว่าง ไฟหน้าก็จะดับเองนะคะ มีไฟ daylight สวยๆให้เรียบร้อยเลยนะ นอกจากนี้ก็ยังมีการตกแต่งของตัวนี้ค่ะ ตัวสเกิร์ตหรือครอบใต้กันชนด้านหน้าของเรานั่นเอง เป็นของแท้ที่มาจากโรงงานเลยนะ มีเฉพาะในรุ่น Play เท่านั้น สวยลงตัวดีพรีเมียมมากๆนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ครบเลย และเราได้มีการตกแต่งนะคะ ความปลอดภัยระดับแบบโหพรีเมียมนะคะ ด้วยกล้องมองภาพรอบคันนะคะ เรามีให้ สี่ ตัวรอบคัน สามารถมองมุมมองต่างๆ ได้ แล้วก็มี Bird Eye View ให้ด้วย มากับจอหน้าที่เปลี่ยนเป็น Android สิบสาม นิ้ว เดี๋ยวเราพาชมด้านข้างรถกันต่อค่ะ
สำหรับล้อของรุ่นนี้นะครับจะตกแต่งมานะครับเป็นสีดำเงาให้แบบนี้เลยนะสวยมากๆเป็นไซส์ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะมีการตกแต่งทั้ง Kevlar และมีตัดเส้นสีฟ้าว่าคันนี้คือตัว Hybrid HEV นั่นเองนะครับมาพร้อมยางนะตัวนี้เป็นไซส์ขนาด สองศูนย์ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะใส่ไซส์นี้บอกเลยประหยัดมากๆเลยนะครับยังมาพร้อมระบบดิสเบรกทั้งสี่ล้อกันเลยนะครับตัวนี้เรือเบรกนะมีการสร้างกระแสไฟครับกลับเข้าไปเลี้ยงแบตที่อยู่ในรถให้ด้วยนะยังมาพร้อมระบบ Active Yaw Control ให้ด้วยนะตัวนี้เวลาเข้าโค้งนะครับมีการเติมกำลังของล้อแบบอัตโนมัติเลยครับสามารถเข้าโค้งนะได้ง่ายก็เฉียบคมมากระบบเบรกอื่นๆนะครับมีมาให้ครบเช่นกันนะไม่ว่าระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ใส่ให้ครบเรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้ครับตัวฟิล์มนะครับติดให้เรียบร้อยทั้งคันนะซึ่งเป็นฟิล์มเซรามิกด้วยครับลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มของฟิล์มเองได้เลยนะครับนี่แล้วก็การทำสีของรุ่นนี้ครับนี่ทำสีเป็น two-tone มาให้เลยทั้งเสา A นะครับนี่ยาวถึงหลังคานะรวมถึงเสาอากาศครีบฉลามนะครับทำเป็นสีดำรวมถึงสปอยเลอร์หลังด้วยเลยนะครับกระจกข้างนะครับนี่ก็แต่งเป็นสีดำให้ลงตัวมากขึ้นมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดด้านข้างให้เลยนะครับแล้วนี่ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับยังมีมือดึงประตูนะครับทำเป็นสีเดียวกับรถให้ด้วยนะเนี่ยครับทำให้สีเนียนลงตัวมากๆเลยแล้วก็มีพร้อมกุญแจ keyless เค โอ เอส นะครับแค่เราพกกุญแจนะเดินมาที่รถเราสามารถปลดล็อกรถและปลดล็อกรถด้านข้างนี้ได้เลยนะครับนี่กันสาดข้างครับติดให้ครบทั้งสี่บานเลยและการตกแต่งพิเศษนะครับของรุ่นนี้อย่างก็คือตัวนี้เลยครับสเกิร์ตด้านข้างครับซึ่งเป็นของแท้จากโรงงานเลยครับตัวนี้จะเป็นทั้งสีเทากราไฟต์นะครับมีสีดำเงาแล้วตัดเส้นสีฟ้ามาโหสวยลงตัวมากๆนะครับและ ground clearance นะครับรถรุ่นนี้นะอยู่ที่ สองร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับทำให้การลุยอุปสรรคต่างๆสามารถทำได้ดีกว่ารถปกติด้วยนะครับ
รถนะคะอย่างที่บอกเนาะว่าทั้งหลังคาดำเสาครีบฉลามดำสปอยเลอร์หลังก็ดำมาให้เรียบร้อย ตัวนี้มีครอบสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะ ก็จะแบบดูชิ้นใหญ่ดูสปอร์ตมากขึ้นนะ มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะ มีไล่ฟ้าด้านหลัง แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เป็นทรง T-shape แต่ที่สำคัญเป็นไฟสี smoke นะคะ สวยเนียนตามากๆ เหมาะกับสีเทามากเลยนะ นอกจากนี้นะคะของเราเนี่ยก็ติดเพิ่มเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เวลาถอยหลังเข้าเกียร์ถอยหลังภาพจะขึ้นที่หน้าจออัตโนมัติ มีสเกลถอยจอดให้ชัดเจนนะคะ ดูง่ายมากๆนะพร้อมบันทึกเหตุการณ์ให้ในการขับขี่ด้วยทั้ง สี่ ตัวนี้เลยนะคะ นอกจากนี้นะมี Emblem HEV แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าเขาจะมีชุดแต่งนะคะ เป็นสเกิร์ตข้างล่างนี้มาให้จากโรงงานเลยนะคะ ก็เป็นของแท้เลย สีสวยมากๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีความสปอร์ตนะคะ เป็นบ้างๆแบบนี้ให้ด้วยเลยนะคะ มีคลิปสีน้ำเงินให้ด้วยทั้งคันค่ะ ให้ดูเป็นรถ HEV นั่นเองค่ะ และเรายังมีการติดเพิ่มนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายด้วยฝาท้ายระบบไฟฟ้า สามารถเปิดได้หลายแบบนะคะ ทั้งมีปุ่มเปิดจากภายในตัวรถให้ เปิดจากรีโมทก็ได้ หรือว่าจะเปิดจากที่จับตรงนี้นะคะ ก็ขึ้นได้อย่างสบายแบบนี้เลย ของเรานะคะใช้เป็นกล่องทองรับประกันให้ สอง ปีจะขึ้น smooth ลง smooth นะคะ นี่มีปุ่มปิดอะไรให้เรียบร้อย ของเดิมคืนให้ทุกอย่างด้วยนะคะ แล้วก็ภายในรถนะคะจะเป็นรถเจ็ดที่นั่ง สามารถปรับพับเบาะตามการใช้งานได้เลย อย่างแถวหลังสุดพับเรียบแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ได้นะคะ แถวสองนี้ก็จะพับแบบ สี่สิบ หกสิบ ได้เลยนะคะ นี่มีที่เก็บสาย belt ให้เรียบร้อย แถวหลังนี้ก็มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ มีที่เก็บอุปกรณ์นะคะ แบ่งเป็นชัดเจนนะคะ เป็นสัดส่วนเนาะ มีอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ ปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยาง มีตัวแบต สิบสอง โวลต์นะคะ เป็นแบตตัวเล็กจะอยู่ตรงนี้นะ เวลาเปลี่ยนประจำปีก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ ด้านข้างนี้ก็จะมีอุปกรณ์ฉุกเฉินอีกนะ ทั้งแม่แรงนะคะ ประแจขันบล็อกเหล็กลากจูง มีให้ครบถ้วน เดี๋ยวพาชมภายในรถกันต่อค่ะ
ภายในนะครับตัวนี้มาเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับโอ้โหมาสวยมากๆนะเป็นสีดำนะครับตัวนี้เป็นหนัง heat guard ด้วยช่วยเรื่องการสะท้อนความร้อนออกนะครับแต่ตรงคอนโซลนะจะตกแต่งนะครับมาเป็นสีน้ำตาลนะครับมาให้สวยมากเลยนะครับตรงถึงแผงข้างนะเป็นสีน้ำตาลให้ครบส่วนพวงมาลัยครับหุ้มหนังเรียบร้อยและเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าด้วยนะครับมีมอเตอร์ในการช่วยหมุนนะเนี่ยไม่ต้องใช้กำลังเยอะนะสามารถหมุนได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ปุ่มต่างๆครับมีมาให้ครบนะครับไม่ว่าฝั่งขวาตัวนี้มีตัวล็อกความเร็วนะครับหรือ Cruise Control ใช้ล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลได้ครับรับสายวางสายได้แถมยังมีนี่เลยครับปุ่มสำหรับเปลี่ยน track เพลงครับเพิ่มเสียงลดเสียงและการควบคุมนะครับหน้าจอดิจิตอลที่มากับรถตัวนี้ครับเราสามารถควบคุมที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับใช้งานง่ายมากนะและนี่ครับไฟนะรุ่นนี้นะครับเป็นไฟแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับเขา set auto ไว้ที่ปุ่ม default ให้เลยนะครับเวลาเข้าที่มืดไฟติดเองออกที่สว่างดับให้เองครับสะดวกมากเลยนะครับแล้วก็เปิดไฟตัดหมอกเองตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ปุ่ม push start นะครับอยู่ใกล้ๆกันนะตัวนี้จะเป็นสีฟ้าด้วยนะครับสำหรับที่ปัดน้ำฝนรุ่นนี้นะครับจะมาเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัตินะครับตัวนี้ตั้ง auto ได้เลยนะถ้าฝนมานะครับ ที่ปัดเนี่ยจะปัดให้อัตโนมัติเองได้เลยรวมถึงกระจกมองหลังรุ่นนี้นะครับเป็นแบบ auto เช่นกันนะครับตัวนี้สามารถเปิดปิดระบบ auto ตรงกลางนี้ได้นะครับถ้ามีแสงมากระจกตัวนี้จะเปลี่ยนสีไม่ให้แสงสะท้อนเข้าตาคนขับได้ด้วยนะครับอันนี้ครับตัวจอที่เราเปลี่ยนให้ใหม่ครับโอ้โหสุดยอดเลยตัวนี้เป็นจอขนาด สิบสาม นิ้วนะเป็น Android นะครับตัวนี้แล้วก็เป็นความละเอียดที่ สอง เค ด้วยนะครับกล้องรอบคันใส่ให้ครบเลยนะเนี่ยดูฟังก์ชันนะครับการเล่นนะเนี่ยเล่นเหมือนแบบโหเลื่อนลื่นมากครับเนี่ยลื่นมากเลยแล้วยังสามารถเชื่อม Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะครับนี่มาดูกล้องรอบคันกันหน่อยนะครับที่กดตรงนี้ได้เลยเราจะเห็นภาพในมุมต่างๆนะครับนี่กดดูตรงนี้ได้เลยนะครับ โอ้เนี่ยชัดมากเลยนะครับแล้วยังสามารถนะครับนี่ record ภาพนะครับวิดีโอเข้าไปในจอนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะเห็นไหมกด play ปุ๊บนะครับนี่เราเห็นภาพแบบโอ้โหทั้งสี่มุมแบบบันทึกเหตุการณ์เข้าไปเลยซึ่งนี่ครับเขาเก็บไว้ที่แฟลชไดรฟ์ตัวนี้ให้ด้วยนะครับนี่แล้วในนี้ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี อีกชั้นหนึ่งใช่ไหมยังมีตัวใส่ซิมการ์ดด้วยนะครับคือตัวนี้เราใส่ซิมปุ๊บอ่ะมาเล่นเน็ตในตัวได้เลยนะครับหรือจะเชื่อม hotspot กับมือถือเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ระบบแอร์ของรุ่นนี้นะครับเป็นระบบแอร์ที่มี Max Cool นะครับเราสามารถกด Max Cool นะครับความเย็นมาให้สุดแบบนี้เลยครับโหเย็นเร็วมากนะครับหรือปรับเองก็ได้นะครับแล้วสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับที่ชาร์จแบตนะครับเราก็ติดเสริมเพิ่มให้ด้วยนะตัวนี้แล้วเกียร์รุ่นนี้นะครับคือเกียร์ไฟฟ้านะครับการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยง่ายมากเลยนะถ้าอยากเข้า P แค่กดลงไปแค่นั้นเองครับหรือดึงลงมันเข้า D เดินหน้าปกติเนาะมันจะมีโหมด B ด้วยครับถ้าดึงอีกทีนะครับจะทำช่วยชะลอเวลาลงเขาได้ด้วยนะครับแล้วก็เกียร์ R นะครับตัวนี้ต้องกดข้างๆแล้วดึงขึ้นนะครับเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บก็จะมีภาพนะครับของกล้องหลังขึ้นหน้าจอให้ด้วยเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับมีให้ครบนะครับใช้งานง่ายมากแล้วก็ Drive Mode นะครับตัวนี้สามารถปรับการขับขี่ได้ถึงเจ็ดแบบเลยนะครับไม่ว่าการชาร์จนะครับตัวนี้ชาร์จเฉยๆได้เลยนะจอดนิ่งๆก็ไม่ต้องขับก็ชาร์จได้เข้า อี วี เข้า normal mode ขับทั่วไปเข้า wet mode นะครับเป็นพื้นเปียก gravel ทางลูกรัง tarmac เป็นทางลาดยางโหมดสปอร์ตและมีโหมด mud จับลุยโคลนให้ด้วยนะครับนอกนี้ครับยังมีการตกแต่งเสริมด้วยไฟส่องเท้าครับซึ่งลูกค้าก็สามารถเลือกสีเองได้ด้วยนะครับ
สำหรับผู้โดยสารแถวสองนะคะ นั่งสบายนะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะ heat guard ด้วยสลายความร้อนได้ดีนะ เวลาตากแดดมากๆก็ไม่ร้อนมากนะคะ ตัวเบาะของแถวสองเราปรับพับได้ สี่สิบ หกสิบ นั่งได้เต็มที่ สาม ตำแหน่งมี belt ให้ครบ สาม ตำแหน่งเลย นั่งแค่ สอง คนตรงกลาง เอาลงมาเป็นที่เท้าแขนที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ เราสามารถเปิดแอร์นี่ปรับอากาศได้บนศีรษะของเราได้เลยนะคะ ปรับทิศทางได้นะคะ ได้เลยแบบนี้ เย็นฉ่ำนะ เพราะว่ามีคอยเย็น สอง ตัวแยกให้จากด้านหน้าเลยนะคะ นอกจากนี้นะ ตัวเบาะเนี่ยก็ยังเลื่อนรางหน้าหลังได้ด้วยนี่ค่ะ นี่ เผื่อจะเพิ่มพื้นที่ให้สำหรับผู้โดยสารแถวสามนะคะ แล้วก็ legroom headroom นะ ถือว่ากว้างมากๆเลยค่ะนี่ช่วงขาช่วงศีรษะก็ยังเหลือเยอะมาก โจสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรเลยนะคะ นอกจากนี้นะมีเชือกหลังเบาะเนี่ยมีที่เก็บของให้มีตัวจ่ายกระแสไฟนะคะ ทั้ง Type A Type C มีให้ครบถ้วนเลย นอกจากนี้รองรับการติดตั้งเบาะเด็กด้วยมีจุด ISOFIX ให้ยึดเบาะเด็กได้เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์จริงๆค่ะ แล้วถ้าใครนะคะที่กังวลเรื่องของตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะว่าถ้าติดใต้ท้องรถแล้วมันจะห้อยมันจะย้อยไหมมันจะเวลาขับไปอันตรายหรือเปล่าของเราเบาใจได้เลย เพราะว่าของเราเนี่ยค่ะ เก็บไว้ในตัวรถนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าปลอดภัยขับขี่ได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ
สำหรับที่นั่งแถวสามนะครับโหนั่งสบายมากครับนี่มีที่พิงคอด้วยครับความสูงผมอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนนะครับเนี่ยพิงปุ๊บนะพอดีเลยครับกำลังดีเลยนะแต่ถ้าสูงกว่าผมนะนำไปนั่งข้างหน้าน่าจะสบายกว่านะครับแล้วก็ที่เท้าแขนนะครับตัวนี้มีที่วางแก้วน้ำให้ทั้งสองจุดเลยนะครับแก้วใหญ่ด้วยนะแล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้ข้างหลังด้วยนะครับแล้วก็ belt มีให้ครบเลยครับส่วนนี้ครับการทิ้งขาแถวสามนะครับสามารถทิ้งขาแบบสบายพอคนนั่งแถวหนึ่งและแถวสองเลยนะครับ และรถเราครับยังเป็นระบบ Full Hybrid นะครับที่มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สี่ สูบที่ให้แรงม้าที่ เก้าสิบห้า แรงม้านั่นเองนะครับ
ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะที่ให้อีก หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า สองร้อยห้าสิบห้า แรงบิดทำให้รถคันนี้ประหยัดน้ำมันได้สูงสุด สิบเก้าจุดสอง กิโลลิตรเลยค่ะ
โอ้โหครับประหยัดมากๆเลยนะครับ นอกนี้นะครับการขับขี่รุ่นนี้นะครับยังสามารถปรับได้หลายรูปแบบนะ ไม่ว่าขับด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหรือ อี วี Priority นะหรือเป็น Series Mode นะครับที่มีการปั่นไฟจากเครื่องยนต์นะครับแล้วให้แบตเตอรี่ทำงาน หรือจะขับด้วย สอง โหมดนะครับส่งกำลังคู่กันเลยด้วยโหมด Parallel ก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ
ซึ่ง สาม ระบบนี้นะคะ ตัวรถเนี่ยก็จะประมวลผลทำงานให้เองอัตโนมัติเราไม่ต้อง control อะไรเลย แต่เราสามารถเลือกโหมด เจ็ด การขับขี่ได้ตามความต้องการเลยนะคะ
เรื่องการรับประกันก็หายห่วงนะครับ เพราะตัวนี้นะครับมีการรับประกันนะจากตัวรถนะครับของมิตซูให้ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลให้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนระบบ เอช อี วี นะคะ เรารับประกันให้ ห้า ปีเต็มไม่จำกัดระยะทาง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนก็รับประกันให้ถึง สิบ ปีกันเลยนะคะ ไม่จำกัดระยะทางเช่นเดียวกันค่ะ
และพิเศษนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ตอนนี้นะรถ Xpander ของเรานะครับ ยังได้แพ็กเกจเช็คระยะฟรี ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลจัดให้ไปด้วยเลยนะครับ
ว้าว ตัวนี้ก็จะฟรีทั้งค่าแรงค่าเคมีภัณฑ์ในการเปลี่ยนถ่ายเช็คระยะเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศ ที่สำคัญดูแลให้ ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลเลยค่ะ
พอมีแพ็กเกจนี้นะ สิ่งที่ลูกค้าได้เพิ่มอีกอย่างคือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ก็จะฟรีกันถึง ห้า ปีให้ด้วยเลยนะครับ
ว้าว ก็ใช้งานได้อย่างสบายใจอุ่นใจนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็สำคัญคันนี้นะคะ มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าเนี่ยก็จะบินมารับไกลจากอุดรเลย เดี๋ยวเราเตรียมรถคันนี้ของที่ระลึก แล้วก็ไปรับลูกค้าที่สนามบินกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ